คนล่างแล้ว
ครับ มาแล้วครับตอนนี้ใบมะขามอ่อนมาแล้ว
สดๆจากต้น
มันไม่อ่อนเลยนะพี่แก่ทั้งนั้นเลย
เอาไอ้ทัพพีมา ไอ้ที่เป็นรูๆอ่ะ
นี้ไม่อ่อนแล้วครับนี้จะแก่แล้วครับใกล้แล้ว
ให้มันเปรี้ยว
ไหนถ้าผีไม่มี
อ๋ออยู่นี่อยู่
โอ้
เขาเรียกอะไรกระบวยไม่ใช่นะไม่ใช่ตะพี
เอาใส่ได้ไหมล่ะหัวปลาเอาถูกแล้วนั่น
กะเพรากะเพรา
หัวปลากระเป๋า
เอากระเพรา เอาไหม ใส่เนาะ
แล้วทำไมมันพูดอย่างนั้น
เป็นไงครับรสชาติ
เดี๋ยวอันนี้มันอยู่ในมือ
หรือใส่ในถ้วยเอา
ขาดอะไรขาด
มันเป็นกระบวยกองน้ำมันกองของทอด
นี่ก็เป็นเดี๋ยวปรุงเอาก็ได้
แล้วครับขาดกัดไหมครับ
ขาดทุกอย่างเลย
น้ำมันเยอะ
ได้แต่ว่าหอมแล้ว
เขาบอกว่าเหล้ากินอะไรก็อร่อย
ใส่เหล้าไปสักฝานึงอ่ะอร่อยเลย
สักครึ่งหนึ่งพอดี
จืดพี่
ขนาดน้ำปลาใส่เดี๋ยวเกลือเดี๋ยว
เอาเกลือมานิดนึง
เยอะหน่อย
ปรุงข้างนอกไหมล่ะ
ปรุงได้ถ้วย
เดี๋ยวพริกก็ใส่ข้างนอกเอาเกลือใส่ไปหน่อยนึง
เอามานิดนึงก็ได้
ผมจะลด
รสมีไหม
นี่
ก็นั่นแหละที่เอาใส่เมื่อกี้ผมใส่แล้วมาใส่ก็ได้
พอแล้วหวานนะ
พอแล้วเค็ม
เดี๋ยวพี่รู้ใส่อะไรก่อน
มีอะไรก็ใส่ไปก่อนครับตอนนี้
โอ้โหเค็มนั่นนะจืด
ไม่เค็มให้รู้ไปครับ
ใส่นิดเดียว
โอ้นิดเดียว
ลองชิมดู
นิดเดียวหลายรอบ
ใส่ได้ใส่ไปเลย ไม่
ไปใส่ก็พอหรอกบอกว่างั้นน่ะร้อนเดี๋ยวมันลุกแล้วมันไหม้เลย
อันไหนใส่ได้หมดแหละ
ไม่ใช่ลุงฝั่งนี้ไม่โดนไงไปทำให้มันลุกฝั่งนี้แล้วนะ
เป็นยังไง
ใช้ได้เลย
ใช้ไปไหนครับ
แมงอะไรวะ
ยกลงยัง
ใช้ได้ใช้ได้
ขอยังขอยัง
รถโอ้ผมมองเห็นน้ำนึกว่ามีไฟรถเข้ามา พอแล้วพอแล้วพี่ เอาเนาะ
เคลียร์พื้นที่
ปิดแก๊สเลย
เรียบร้อยครับ
มันก็ต้องอยู่แบบนี้
ไว้เดี๋ยวเขาแบ่งปลา
นี่ก็ จะเริ่มรับประทานแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบาได้เบา
ใช่
รู้เรื่องเหรอ
โหสุกแล้วเดี๋ยวขนาดนี้ปลานุ่ม
มีถ้วยเดียวนี่
นี้ต้มปลาก็สุกแล้วครับ รอแต่ปลาเผาปลาหัน
ปลาหันปลาหันนกยูง
หันกว่า
นี่
น้ำหนึ่งแม่
ก็มันเป็นรู จะหาปลาบูนี่ นี่ใช่ปลาบู
เละ
ปลาบูอยู่ไหนวะ
ปลากินไม่สุกผมเอาน้ำใส่
มันเป็นรู
มันไม่มาชามแรกมันก็มาชามสองอะไรเดี๋ยว
เออ มันเป็นรูนี่
เนื้อเน้นๆครับเนื้อปลา
เทสิ
วาง นั่งอีก
โอเค
โอ้ย
โอ้โหครับ
ตะเกียงโห
มีนักร้องประสานเสียงมาร้องเพลงให้ฟังก่อน
พริกผงใส่ไปนะพริกผง
โอ้ my god
แซ่บคัก
อ่ะ ครีมเอาฝาปิด
แซ่บหรือเค็มครับทำหน้าแบบนี้ครับ
ไม่เค็มไม่เค็ม พอดีอร่อย
กำลังพอดีใช่ไหมครับ
แล้วแม่น่ากิน
อ่ะพี่ลองกิน มันอยู่ป่าอยู่ดงไม่มีอะไรครบก็อย่างนี้แหละผมว่าก็ได้
ก็เหลือปลาเผาครับตอนนี้ปลาหัน
นี่
ดูเดี๋ยวพริกมันจะไปทำน้ำจิ้ม
มีลวกปาก
ทำน้ำจิ้มเนี่ย
พริกเหลืองล่ะ
ปลาหันก็ใกล้แล้วครับ ใกล้ไหมครับ
เอาไปชูรสให้หน่อย
หนูซื้ออะไรเขาเก่า
ก็คือรสนี้ก็คือรส อยู่ป่าอยู่ดงได้รสขนาดนี้ก็โอเค
ในถุงลุงน้ำปรุงน้ำปลามืดเลย
อันเป็นท่อนก็มี
คือมันจะ
อันเป็นท่อนๆก็มี
ในน้ำปลานิดนึง
รอบที่แล้ว